ตุผลหรือเป้าหมายอะไร วิทยากรขออนุญาตให้เป็นว่าช่วงนี้เรากำลังจะต้องทำเพื่ออะไร ที่รักขาตอบตอบจานเลยสิคะ รวมทั้งทำยังไงก็ได้ ให้เรามาอัปเดตเทรนด์ใหม่ๆ ให้มันมีความพร้อม เวลาที่มันเป็น high season หรือ season ที่มีเออ ฉันบอกอย่างนี้เลยนะคะทุกคนขาเมื่อไหร่ที่เป็นช่วง
กำหนดจัดอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เลตังบูติกรีสอร์ท อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง เพื่อเพิ่มทักษะความรู้ เป็นอย่างสูงนะคะ บัดนี้นะคะได้เวลาสมควรแล้วขอกราบเรียนเชิญท่านปลัดจังหวัดนะคะประธานในพิธีการ
ได้รับมอบหมายจาก ท่านผู้ว่า ราชการจังหวัดตรังนะครับท่านขจรศักดิ์เจริญโสภานะครับ ท่านติดภารกิจ นะครับแล้วก็ ของเราเนี่ยท่านรองผู้ว่ามีอยู่สองท่านด้วยกัน เมื่อเกาะกระดานเรามีชื่อเสียงไประดับโลก นะครับการที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะมากมายอย่างนี้เราจะ สร้างความยั่งยืนสิ่งที่เราทำกันอยู่ แล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวนี่กับ จังหวัดเราเนี่ยท่านว่าสงการท่านเป็นคนนคร ท่านบอกว่า ผมก็มาเป็น นายชอบกิน นะเพราะฉะนั้นอัตลักษณ์เรื่องอาหารที่มาเมืองตรังเนี่ย ผมหยุดเสาร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องทางทะเลเกาะแก่งต่างๆแหล่งดำน้ำต่างๆนะครับเราท่านก็รู้อยู่ว่าอย่างเกาะแค่คือจังหวัดตรังของเราแล้วก็ เรามีอัตลักษณ์หลายๆเรื่อง มาเมืองตรังแล้วมัน